อันนี้ผักอะไรเนี่ย
อันนี้ดอกแค
ขอได้ไหมขอได้ไหมอันนี้ขอได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เอาเงินนะอะไรยายจะเอาที่ไหนขายต่ออ่ะให้หนูมาแล้วว่า
ก็กลับบ้านตัว
กลับบ้านเหรอ
จ้า
กลับบ้านแต่ไม่มีเงินนะนะ
เออ
ให้เลือกเล็กๆน้อยๆซ้ายหรือขวา
ขาย
ซ้ายหรือขวาอ้าว
เจ๊เจ๊ถึง
ขวา
ขวาก็ได้
ขวานะอันนี้ข้างขวาแต่ถือกันข้างซ้าย มาดูดกันปุ๊บ ให้คุณยายค่ะ อย่าไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณเลยเขาแจกเงิน ห้าพัน ลงทะเบียนยายได้ไหมไทยชนะเงินเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งยายทำได้ไหมก็นี่แหละค่ะรัฐบาลมีสมองคิดไหมคะว่าคนพวกนี้เขาจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหัดฉลาดได้แล้วนะคะยายสู้ๆทำสู้ๆก่อน
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้
สปอนเซอร์ใจดีนะคะอยากมีเงินใต้คอมเมนต์นี้นะคะขอบคุณนะคะ